ผมจะเปลี่ยนระบบพลังงานประเทศ ถึงเวลาแล้วที่เราทุกคนต้องร่วมกันปลดแอกจากระบบพลังงานแบบเก่าปลดแอกจากระบบของทุนพลังงานที่ผูกขาด เราจะปราบเสี้ยนหนามแผ่นดินให้สิ้นซาก
เรามาเพื่อปฏิวัตินวัตกรรม เรามาเพื่อช่วยให้พี่น้องประชาชนมีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืน
พี่น้องที่เคารพทั้งหลาย มาจับมือเราในฐานะหุ้นส่วนกันรับผิดชอบร่วมกันรบแตกหักคนโกงชาติ
การจัดกิจกรรมระดมทุนของพรรคไทยภักดี ขอให้ทุกท่านมั่นใจได้ว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ทุกท่านให้การสนับสนุนจะใช้อย่างคุ้มค่ามีประสิทธิภาพเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชน เรามาเพื่อปฏิวัตินวัตกรรม เรามาเพื่อช่วยให้พี่น้องประชาชนมีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืน ผมเชื่อว่าทุกท่านมีจุดยืนเดียวกัน
ผมเชื่อว่าวันใดประชาชนอยู่ดีกินดีประเทศชาติจะมีความมั่นคงแน่นอน จุดแข็งของประเทศไทยคือประเทศเกษตรกรรม ประเทศไทยสามารถผลิตหรือปลูกพืชผลทางการเกษตร แม้แต่พืชพลังงานได้ทั้งปีฮะผมจะเปลี่ยนระบบพลังงานประเทศ ผมยืนยันว่าไทยภักดีจะทำให้ประเทศไทยเป็นประเทศผลิตพลังงานสะอาดรายใหญ่ของโลกครับพี่น้องครับ ผมจะทำให้ไทยภักดีส่งออกพลังงานสะอาดรายใหญ่ของโลกเช่นกันครับพี่น้องครับ แล้วคำว่าพรุ่งนี้รวยที่ผมให้พี่น้องเห็นข้างหลังผมเนี่ยรวยแบบรวยจริงๆ ไม่ใช่รวยแบบหลอกเหมือนพรรคการเมืองบางพรรคไทยภักดีสามารถทำให้พี่น้องรวยได้แน่นอนครับพี่น้องครับ
Mindset ของพี่น้องจะต้องมั่นใจว่าทุจริตแก้ได้และเราจะต้องรังเกียจคนทุจริตเราขอทำหน้าที่อาสาแก้ไขการทุจริตถาวรคนเดียวหมอวรงค์คนเดียวหรือใครต่อใครที่อยู่ในพรรคไทยภักดีทำไม่ได้ต้องพี่น้องประชาชนทุกคนที่จะต้องจับมือกันการปฏิรูปจะต้องไม่อยู่ในเพียงโปรแกรมความคิดเท่านั้นจะต้องเอามาสู่การปฏิบัติพี่น้องที่เคารพทั้งหลาย มาจับมือเราในฐานะหุ้นส่วนกัน รับผิดชอบร่วมกันรบแตกหักคนโกงชาติ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดกิจกรรมดีๆ ของพวกเราไทยภักดี